สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งแปลงหัวหอมครับ เป็นสายพันธุ์หัวหอมบ้านครับ ซึ่งความแตกต่างมันจะแตกต่างกับหอมศรีสะเกษหอมแขกครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์บ้าน หัวพันธุ์ที่เป็นหอมแดงคือกันครับ แต่สิเป็นหัวรีๆยาวๆ ที่บ่ป้อมๆคือหอมศรีสะเกษเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกได้หนึ่งอาทิตย์ครับ หญ้ากำลังเกิดเพิ่นก็สิถอนมื้อนี้ เจ้าเดียวครับ อันนี้เนื้อที่อยู่เกือบเกือบหนึ่งงานครับ แต่เพิ่นก็บ่ได้ปลูกเบิดครับ สอง สี่ หก แปด เก้าแปลงกับอีกนิดนึงครับ อันนี้ใส่หัวพันธุ์ประมาณยี่สิบกิโล สามสิบกิโล งามงามของเพิ่นครับ อันนี้มีแต่ปลูกเก็บหัวไปขายตอนแห้งนะครับ เป็นหัวพันธุ์เพิ่นเอิ้นหยังล่ะ เพิ่นเอิ้นหอมบ้านเนาะ ทางศรีสะเกษทางอันนั้นเพิ่นเอิ้นหอม หอมศรีสะเกษหอมยางชุมเพิ่นจะปลูกหลาย อันนี้มันจะแตกต่างกันครับ อันนี้เพิ่นก็มีจำหน่ายครับ ตอนเพิ่นเก็บหัวหอมหัวหัวขึ้นแล้ว เพิ่นจะปล่อยให้แห้งเลย เพิ่นจั่งสิเอาหัวพันธุ์ไว้ได้